โลกใบนี้ยังมีเรื่องราวของผืนดินที่คุณไม่เคยรู้ จากกาแฟในไร่เล็กๆ ของชาวบ้านเวียดนาม สู่ตลาดโลกในฐานะผู้ส่งออกอันดับ 2 นี่คือชีวิตเกษตรกรไทย มองโลกกว้าง วันนี้ผม Tony Saikaset จะพาคุณไปดูพลังของเกษตรกรเวียดนาม ว่าพวกเขาปลูกกาแฟอย่างไรให้ทั้งโลกต้องหันมามอง ตอนที่ 1 โรบัสต้าเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ คุณเชื่อไหมครับ เวียดนาม ประเทศที่เคยผ่านสงครามหนักหนาสาหัส วันนี้กลับเป็นประเทศผู้ส่งออกกาแฟอันดับ 2 ของโลกรองจากบราซิล ทั้งๆ ที่เมื่อ 30 ปีก่อน พวกเขายังแทบไม่มีกาแฟเป็นสินค้าหลักเลยด้วยซ้ำ แล้วเขาทำได้ยังไง คำตอบคือ ความตั้งใจ บวกการจัดการ บวกการรวมพลังของชาวบ้าน จากไร่เล็กๆ สู่ตลาดโลก ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่ากาแฟเวียดนามไม่ได้มาจากบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่เป็นความร่วมมือและความพยายามอย่างต่อเนื่องของชาวบ้าน พวกเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ ปรับปรุงวิธีการปลูก และพัฒนาฝีมือในการคั่วและชงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละคือการรวมพลังของชาวบ้าน ที่สำคัญมากๆ ความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ ชาวเวียดนามไม่ได้แค่ปลูกกาแฟเพื่อขาย แต่พวกเขาพยายามสร้างคุณภาพให้ดีที่สุด การเรียนรู้เทคนิคการปลูก การดูแล และการแปรรูปอย่างต่อเนื่อง ทำให้กาแฟเวียดนามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นคือความตั้งใจที่ทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ การจัดการแบบฉลาด การจัดการที่ดีก็สำคัญไม่แพ้กัน ชาวเวียดนามเรียนรู้การทำตลาด พัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลก และปรับตัวตามเทรนด์ใหม่ๆ นั่นคือการจัดการที่ทำให้กาแฟเวียดนามเป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยม บทเรียนสำคัญที่เราได้จากกาแฟเวียดนามคืออะไร เราไม่จำเป็นต้องมีทุนมหาศาลเพื่อประสบความสำเร็จ แต่เราต้องมีความตั้งใจที่แน่วแน่ ต้องเรียนรู้และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง และต้องร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ตอนที่ 2 จากสงครามสู่ไร่กาแฟสุดฮิตภาคกลางเวียดนาม สายกาแฟทุกคนรู้จักเวียดนาม แต่รู้ไหมว่ากว่าจะกลายเป็นแหล่งกาแฟชั้นนำของโลก มันเจ๋งขนาดไหน ในตอนที่ 2 ของเรา เราจะพาไปย้อนเวลาไปปี 1990 ย้อนไปดูประวัติศาสตร์สุดมันของการปลูกกา
ของการปลูกกาแฟในภาคกลางของเวียดนาม เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวมันจะเจ๋งกว่าที่คิด สงครามจบ กาแฟเริ่ม ปี 1990 เวียดนามกำลังเปิดประเทศใหม่ รัฐบาลอยากกระตุ้นเศรษฐกิจ เลยผลักดันให้คนปลูกกาแฟแทนพืชเก่าๆ ในพื้นที่แห้งแล้งของภาคกลางอย่างจังหวัดดักลักและลำดอง นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดท้าทาย ไม่มีอะไรง่ายๆ ในไร่กาแฟ เอาจริงนะ ชาวบ้านในตอนนั้นเจอปัญหาใหญ่เลย ไม่มีทุน ไม่มีใครแนะนำ ไม่มีเครื่องจักร ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ แต่พวกเขามีของดี มีดินแดงที่เหมาะกับกาแฟโรบัสต้าแบบสุดๆ มีแรงงานและหัวใจที่พร้อมลุย นี่แหละคือความพยายามอันยิ่งใหญ่ แรงบันดาลใจที่ไร้พ่าย พวกเขาไม่มีทางเลือก ต้องลุย ต้องสร้างอาชีพใหม่ ต้องต่อสู้กับความยากลำบาก และพวกเขาก็ทำได้ พวกเขาเรียนรู้วิธีปลูกกาแฟ แลกเปลี่ยนความรู้กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ ทำให้กาแฟเวียดนามเป็นที่รู้จักทั่วโลก ตอนที่ 3 จัดการน้ำ ดิน แรงงานอย่างเรียบง่าย
แบบเวียดนาม เฮ้ เพื่อนๆชาวคาเฟ่สายเกรียน และสายเวิร์ก วันนี้เราจะพาไปส่องเทคนิคปลูกกาแฟโรบัสต้าแบบเวียดนาม ซึ่งไม่ใช่แค่ปลูกง่าย แต่ยังเก๋อีกด้วย โรบัสต้าไม่ได้หรูแต่แจ่ม หลายคนอาจมองข้ามกาแฟโรบัสต้า เพราะมันไม่ได้มีกลิ่นหอมและรสชาติซับซ้อนแบบอาราบิก้า แต่เชื่อเถอะ โรบัสต้ามีเสน่ห์ของตัวเองที่ไม่แพ้ใคร อย่างแรกเลยคือ ทนแล้งได้ดี โตเร็ว และให้ผลผลิตสูง เหมาะมากสำหรับชาวสวนมือใหม่ หรือใครที่อยากทำกาแฟเป็นอาชีพเสริม เทคนิคเด็ดๆ จากเวียดนาม เวียดนามเป็นผู้ผลิตกาแฟโรบัสต้ารายใหญ่ของโลก และเขาก็มีเทคนิคการปลูกที่น่าสนใจมากๆ พวกเขาไม่เน้นเทคโนโลยีสูง แต่เน้นความเรียบง่ายและยั่งยืน น้ำหยดแบบง่ายๆ ไม่ต้องง้อเครื่องมือแพงๆ ระบบน้ำหยดแบบพื้นบ้านก็เพียงพอแล้ว ประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำและประหยัดเงิน
ขุดบ่อประจำแปลง ช่วยเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้อย่างคุ้มค่า และยังดีต่อระบบรากกาแฟอีกด้วย ร่องน้ำไหล การทำร่องน้ำช่วยระบายน้ำส่วนเกินได้ดี และเพิ่มความสะดวกในการดูแลรักษา แรงงานคนเก็บผล ใช้แรงงานคนในการเก็บเกี่ยว ช่วยรักษาคุณภาพกาแฟได้เป็นอย่างดี ตากแห้งแบบพื้นบ้าน วิธีการตากแห้งแบบดั้งเดิม ช่วยรักษาคุณภาพของเมล็ดกาแฟ ดินดีๆ ยั่งยืน สิ่งสำคัญที่สุดคือการไม่ปล่อยให้ดินเสีย พวกเขามักใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ผสมกับเคมีและใส่ฮิวมิกจากธรรมชาติ เพื่อปรับสภาพดิน ทำให้ต้นกาแฟมีสุขภาพดี ผลผลิตสม่ำเสมอ และคุณภาพดีต่อเนื่อง ทำไมต้องปลูกโรบัสต้า ลงทุนน้อย การลงทุนในการปลูกโรบัสต้าต้นทุนต่ำกว่าอาราบิก้าอย่างแน่นอน ผลผลิตดี โตเร็ว และให้ผลผลิตสูง ทำได้เอง วิธีการปลูกที่เรียบง่ายทำให้คุณสามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง ยั่งยืน การใช้ปุ๋ยอินทรีย์และวิธีการที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 4 ขายแบบรวมกลุ่มมีเป้าหมาย จุดเปลี่ยนสำคัญคือ เกษตรกรเวียดนามไม่ขายเดี่ยว พวกเขาตั้งสหกรณ์กาแฟ รวบรวมผลผลิต มีเครื่องคั่ว เครื่องอบกลางหมู่บ้าน รวมออเดอร์ไปขายต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดยุโรป แม้กาแฟจะปลูกในแปลงเล็กๆ คนละ 1-5 ไร่ แต่เมื่อรวมกันเป็นหมื่นคน เขาจึงมีอำนาจต่อรองกับตลาดโลก ตอนที่ 5 วันนี้เวียดนามขายกาแฟวันละเป็นร้อยล้าน ข้อมูลล่าสุดในปี 2024 เวียดนามส่งออกกาแฟได้กว่า 1.8 ล้านตันต่อปี คิดเป็นมูลค่ากว่า 4 แสนล้านบาท มีทั้งกาแฟดิบ กาแฟคั่วบด และกาแฟพร้อมชง เวียดนามใช้ชื่อ Made in Vietnam อย่างภาคภูมิ แม้ส่วนใหญ่ยังเป็นโรบัสต้าที่ราคาถูกกว่ากาแฟอาราบิก้า แต่เขาก็พัฒนาแบรนด์ สร้างมาตรฐาน และตั้งเป้าส่งออกไปกว่า 80 ประเทศทั่วโลก ตอนที่ 6 แล้วไทยล่ะ ไทยก็ปลูกกาแฟเหมือนกันครับ โดยเฉพาะภาคเหนือ มีทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้า แต่เรายังเป็นแค่ผู้ผลิตเพื่อการบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก ปริมาณส่งออกน้อยมาก เกษตรกรหลายคนขายแบบรายย่อย ราคาขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลาง ไม่มีระบบการรวมกลุ่มที่ชัดเจนเหมือนเวียดนาม ตอนที่ 8 ถ้าเกษตรกรไทยรวมพลัง เราก็ทำได้ ฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจรู้สึกว่าเราเล็กเกินไปจะไปแข่งกับโลกได้ยังไง แต่ผมอยากบอกว่าเวียดนามก็เคยเล็กเหมือนเรา ทำไมเราถึงทำได้ ถ้าเราจัดการดินดีใช้สารปรับดินที่เหมาะสม ถ้าเราจัดการน้ำวางระบบง่ายๆพอเพียง ถ้าเราหันมาใช้สารชีวภาพไม่ทำลายดิน และที่สำคัญ ถ้าเรารวมพลังกันให้เป็น วันนี้เรามีแบรนด์อย่างพญาลิงที่พร้อมส่งต่อเครื่องมือให้เกษตรกรไทยตั้งแต่ฮิวมิกอะมิโนเม็ดที่ปรับโครงสร้างดิน ไปจนถึงสปีดเชคแท็บเล็ตพืชที่ช่วยให้พืชกินปุ๋ยได้จริง และอะมิโนสูตรดอกบวกผลที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักผลผลิต ทั้งหมดนี้ถ้าใช้ถูกที่ถูกเวลา เราเองก็สร้างกาแฟดีๆ หรือพืชดีๆ ในแบบของคนไทยได้ไม่แพ้ใคร 1. ความรู้และเทคโนโลยี สมัยนี้ข้อมูลมีอยู่มากมาย เราสามารถเรียนรู้เทคนิคการเกษตรที่ทันสมัย การใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิตได้จากอินเทอร์เน็ต จาก YouTube จากการไปสัมมนา จากการเชื่อมต่อกับเกษตรกรท่านอื่นๆ 2. การรวมกลุ่ม ถ้าเกษตรกรหลาย ๆ คนรวมตัวกันเป็นกลุ่ม สามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ซื้อปุ๋ยหรืออุปกรณ์ทางการเกษตรในราคาที่คุ้มค่ากว่า ขายผลผลิตด้วยราคาที่คุ้มค่ามากขึ้น และร่วมมือกันแก้ปัญหาความยากลำบากได้ 3. การตลาด โลกปัจจุบันเป็นโลกที่เชื่อมโยงกันด้วยอินเทอร์เน็ต การตลาดออนไลน์ช่วยให้เกษตรกรไทยสามารถนำเสนอผลผลิตของตัวเองสู่ตลาดในและต่างประเทศได้อย่างง่ายดาย ยิ่งเราร่วมมือกัน ก็จะยิ่งทำให้การตลาดมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. การเรียนรู้จากต่างประเทศ ไปดูซิว่าประเทศอื่นเขาทำกันอย่างไร การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น จะช่วยให้เราพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการได้ ยิ่งเราเปิดใจและเรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่น เราก็จะยิ่งก้าวหน้า ถ้าเกษตรกรไทยรวมพลัง เราจะทำอะไรได้บ้าง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ผลิตผลไม้ ผัก ผลิตภัณฑ์เกษตรที่มีคุณภาพ ส่งออกได้ในราคาดี เพิ่มรายได้ พัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรที่มีมูลค่าเพิ่ม สร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา สร้างความยั่งยืน เกษตรปลอดภัย และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เริ่มต้นอย่างไรดี ง่ายๆ เลย
เริ่มต้นด้วยการพูดคุยกับเพื่อนบ้าน เกษตรกรคนอื่นๆ หาข้อมูล แลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมมือกันสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ลองมองหาช่องทางในการเชื่อมต่อกับตลาดทั้งในและต่างประเทศ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น อย่าคิดว่าเราเล็กเกินไป เพราะถ้าเรารวมพลัง เราทำได้แน่นอน ตอนที่ 9 ปิดท้าย เรื่องกาแฟคือเรื่องของหัวใจ กาแฟเวียดนามอาจไม่ได้หอมที่สุดในโลก แต่อาจเป็นกาแฟที่มีแรงใจมากที่สุด เพราะมันคือผลผลิตจากชาวบ้านที่รวมพลังกันจนทั้งโลกต้องยอมรับ แล้วเกษตรกรไทยล่ะ พร้อมจะจับมือกันหรือยัง รสชาติกาแฟไทยไม่แพ้เวียดนาม จากที่ผมดื่มมาแล้ว กาแฟหนึ่งแก้วอาจเริ่มจากดินแค่หยิบมือ แต่ถ้ารวมใจคนทั้งหมู่บ้าน มันจะกลายเป็นสินค้าระดับโลกได้ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบครับ อย่าลืมกดติดตาม Tony Saikaset เพื่อเรียนรู้ชีวิตของเกษตรกรทั่วโลก แล้วพบกันตอนหน้า
ชีวิตชาวนา มีคุณค่ายิ่งใหญ่ ติดตาม Tony Saikaset อย่าปล่อยให้คลิปนี้หลุดไป เกษตรจริงใจไม่ใช่แค่ขายของ เล่าเรื่องของจริง ไม่เสริมแต่งจอมปลอม จากไร่นาสู่จอโทรศัพท์ทุกมุมมอง Tony Saikaset อยู่ข้างพี่น้องเกษตรไทย Tony Saikaset อยู่ข้างพี่น้องเกษตรไทย